มันจะแอบแม่ทำไม
ใส่ละ
เร็วมากินข้าวเดี๋ยวแอบแม่ข้างล่างเนี่ย ซุปมะเขืออย่างแซ่บเลยเนี่ยมาเร็วๆ อ่ะเลือกตัวนะแอร์ออกแม่เปิดแอร์สองตัวอะ
ลอง
มาเนาะ
อร่อยมากอร่อยมากมานั่งกินดีๆแล้วเขากิน
ซุปมะเขือใส่เห็ดปวก ทอดปลาหมึก ทอดกะทิโกะ ต้มยำขาหมู ผัดอกไก่ ไม่ต้องไปร้านอาหารเนี่ย เข้าครัวประมาณสองชั่วโมง เฮ็ดให้กินหลายๆเนี่ยเพราะว่าอย่างว่า ลูกคนนึงกินจังนึงลูกคนนึงกินจังนึง บ้านนี้ลูกเขยว่าเป็นฝรั่ง คนนึง แต่ว่าแม่นี่ ขาดปลาแดกบ่ได้ แซ่บ จ้า หนูลงไปมุดทำไมมากินน่ะย่าทำให้น่ะ
มาเร็วๆเนี่ยมาเนี่ย
เร็วๆน้ำพริกอันไข่ปู
อ๋อ
กินกระปุกหนึ่งใส่บักอ้วนรักกินเบิดละ
อ้วนรัก
มันหันลงมาดูหนูดิ
เร็วๆมีแฮมแล้วก็มีไข่ต้มแล้วก็มีมันฝรั่งต้มด้วยย่าทำให้อาเจ้าแล้วก็แบ่งให้หนูเร็ว
หันลงมาดูหนูดิ
เล่นอะไร
ๆร้อนเร็วๆลุกขึ้นมา ขึ้นมา
โอ้
ยังมาห้อง เป็นจังไหน นี่กระดาษมาห้อง
ฮะ
หากระดาษมาห้องหัว
มันผ่าได้หรอไม่ผ่าเลยเนี่ย ถ้าสิกินนี่ยังเน้นเป็นหน้าแซ่บๆแบบนี้ พี่น้อง มันเป็นของแซ่บๆสิถูกสิด้วยกินเพื่อเราได้คนเฮา
ทำอะไรอยู่
ลองโต๊ะแบบ
กองโต๊ะ
ลองโต๊ะแบบยุบยับยุบยับกินข้าวไม่อร่อย
ฮะ
โต๊ะมันโยกมันกินข้าวไม่อร่อย
เมื่อกี้ข้าวไม่อร่อยคืออะไร
อืม แม่กินข้าวแม่เอาแม่กินข้าวกับโต๊ะเราทำแม่
เว้ยจับบันไดกระดึบจับบันไดกระดึบ
หนูงงบอกแม่ว่าหนูงง อันนี้กระปลูกเองต้นบักใหญ่
มามี่เขาตก
มักต้มแขก ไม่ได้ปลูกไปทุกงานมีงานสามสี่หลังปลูกไปบัด ตูมแขกม่วงเบา ขาดไปได้
แอ
ใช่ใช่มา คนไทยกินไม่มีโอเมก้าไม่มีผักหนึ่ง ไม่สื่อวิตามินแม่แม่กินโอ้ยยายายาจำแม่ที มาซ่ามากินเร็วๆย่าอุตส่าห์ทำกับข้าวให้กินอยู่แล้ว
อืม
อืม
ทำไม
เสียงแตกฟอง
ตักมันเหนียวเลย
ต้มฮะต้มน้ำไม่สมแล้วเก็บใบผักแกนหน้าไว้ต้มใบสมหลายอย่าง อืม
เอาเปล่าปลาทูป่ะข้าวคลุกปลาทูเอาไหม
ข้าวคลุกปลาทูปลาทูสองเข่ง ไม่เอาปลาทู
ไม่เอาเลย
เอาแฮม แล้วก็ไส้กรอก
มาเลย มาไส้กรอกไม่มี
มีแฮมแล้วก็มีต้มขาหมูด้วยนี่ ขาหมู
ทุกคนแปล
มีต้มยำขาหมูด้วยไม่ได้ใส่พริก เนี่ย
เหมือนเธอกับว่าอัน เขาแสบต้มยำไก่อันโรงเรียนต้มให้มันว่ามันเป็นซอสเปรี้ยว
นั่นหนูลองชิมดูสินี่เปรี้ยวๆแบบ
ๆซอสซอสเหลืองเหลืองน้ำเหลืองเหลืองเป็นเป็นน้ำเหลืองเหลืองเป็นซุป
มันเป็นน้ำซุป
ซุปเหลืองเหลืองเปรี้ยว
อืม ลองดู อร่อยกว่าโรงเรียนหนูทำอีกย่าทำเนี่ย
อันนั้นแหละที่โรงเรียนหนูทำให้
อืม
ๆเอาไหม
อันอันนั้นแหละ
เอาไหม
อันนั้นก็ไปเอาน้ำว่าทำไมน้ำ
เอาไหมแบบนี้ตักให้
มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ต้มยำ
ย่าไม่ได้ใส่พริกแต่หนูชิม
ต้มยำแบบไม่ใส่พริกไง
ที่โรงเรียนหนูไม่ได้ใส่พริกหรอก เด็กลองกินพริกได้อ่ะที่โรงเรียนหนู อ่ะ ให้หนูชอบกินอันนี้เหมือนเดิมที่ย่า
โอ้ย เย็นมากเลยนะเย็น
ถ้าเย็นขึ้นสมองแบบนี้ต้องรับผิดชอบ
อันนี้เขาเรียกปลาขี้โกะ
ปลาชิโกะ
ปลานักเลง
ย่าทำอะไรอะถ่ายคลิปทำไม
เอ้าย่าก็ถ่ายคลิปลงเฟซบุ๊กนะ ย่ามีแฟนคลับนะ
เอาไหมแบบนี้ตักซุปอันนี้ให้เอาปะ
เอา
เอาถ้วยหน่อยตัก
อืมแบบหน่อย
นี่นี่กินย่าวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ย่าทำกับข้าวให้กิน
วันนี้จะไปดูหนัง
นั่นไง ก็ย่าถามคุณพ่อแล้วว่าไม่ได้ไปไหน
จะไปดูหนัง
จะจะเข้ากล้องด้วยเหรอเข้ากล้องกับย่า
แอบดู
มันเป็นซุปเปรี้ยวๆเหลืองๆเขาบอก แม่ แม่หมูเป็นอันส่งขอความขอไปในไลน์กลุ่ม วันนี้กับข้าวกลางวันอะไรคะน้องบอกว่าอร่อยมาก
อืม
ก็เลยถามคุณตาว่ากินยัง เป็นแล้วว่ามันเป็นซุปเหลืองๆเปรี้ยว
อืมเอาที่ดี เอาลองไปชุบนะ
ๆอ่ะมาชิมซุปย่าทำหน่อย ขอชิมหน่อยนะคำนึง
ไม่ได้ชอบกินซุป
ขอชิมคำนึง ขอชิมคำนึง
ซุปนี้เป็นซุป ของโปรด
อืมสดชื่นเลย แบบนี้ป่ะ อืมเปรี้ยวๆอย่างนี้เปรี้ยวๆนะ ซุปเปรี้ยวๆแบบนี้ป่ะหรือเปรี้ยวกว่านี้ ถ้าเปรี้ยวกว่านี้ก็มะนาวแล้ว
เปรี้ยวกว่านี้หนูไม่เอา
อันนี้พอดีแล้ว ย่าใส่มะขามเปียกไม่ได้ใส่มะนาว
อร่อยนี่มันมีตัดหมูให้ เอาช้อนมามันมีตัดหมู อืม
อืมเยี่ยมเยี่ยม ขอเอาอย่างนี้
ขนาดไหนขนาดนั้นเลย
ขอทำอย่างนี้นะให้มันขโมยชวนหน่อย
แล้วมันมีให้ตัดหมูให้ก่อน มีกระดูกไหม
เอาไปตุนไว้อีก